ศีรการกราบไหว้ นาคาไทยแก่นบวร ปู่อือลือนาคราชเจ้า เจ้าย่าแก้วกัลยานาคินี ศรีศรีสถิตยัง นั่งเมืองบูรพา รัตนาตยมณีดวงวิเศษ ปารภเทพฝูงอำมาตย์มวลหมู่เสนา มยุรวงศ์พงศาก็ยินดีดาพ้อง ขอจอมเจ้าทรงพระเจริญแน่โถน
ย่าแก้วมณี รัตนคราชผู้ยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นมาเป็นองค์ที่สาม พี่น้องเอ้ย ลูกแก้วคือหลายครับแท้
กราบสวัสดีค่ะ FC แฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนวทางเนาะค่ะ ของอาจารย์เซียนขาของปู่เพชรเงินนาคราช ย่าโกมินทร์ หลังจากพิธีก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ 13 เนาะค่ะ แนวทางตัวเลขเนี่ย อาจารย์เซียนขาก็ได้ส่งเข้าในไลน์กลุ่มเนาะค่ะ ของอาจารย์ ทั้งกลุ่มของช่องโจพารวย อาจารย์ว่าส่งเข้าไลน์กลุ่มได้เลย สั่น บ่เป็นห่วงเนาะค่ะ อาจารย์ก็เป็นห่วงคนที่ร่วมบุญ ผู้ที่ศรัทธาส่งปัจจัยมาร่วมงาน ก็ห่วงกันอยู่สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ร่วมบุญร่วมงานมา สายบุญทุกๆท่าน FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ว่าแต่จะทำพิธีเอ่ยปากทุกท่าน สายบุญบ่เคยขาดจักเทื่อเนาะค่ะ ร่วมกันนึ่งตึงนัง โอ้ย แอดก็ดีใจเนาะค่ะ ปลื้มใจนำอาจารย์เซียนขา ปู่เพชรเงิน เฮ็ดยามใดเนาะค่ะ ขอพิธียามใด ทำพิธีขอช่วงใดจั่งซี้ ก็ร่วมด้วยช่วยกันตลอดเนาะค่ะ ก็เห็นอยู่เนาะค่ะ แอดสิบ่พูดเกินความจริงเนาะค่ะ แอดจะพูดแต่ความจริงเนาะค่ะ กับปู่กับย่า ก็ทุกสิ่งทุกอย่างแนวทางตัวเลข อาจารย์ก็บ่เคยปิดบัง เฮ็ดได้ตัวใดแบบใดก็ให้ เพิ่นซื้อตัวใดเพิ่นก็ให้คือกันเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางตัวเลขของคืนวันที่ 13 เมื่อวานนี้วันที่ 14 ก็ขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แอดติดธุระบ่ได้อัดคลิปให้ FC ผู้รอแนวทางตัวเลข FC บางท่านก็บอกว่า รออาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ รอแต่อาจารย์เซียนขา รอปู่เพชรเงิน โอ้ย ดีใจค่ะ ดีใจ กะมื้อนี้เนาะค่ะ ฤกษ์งามยามดีวันที่ 15 กะทันอยู่เนาะค่ะ แนวทางตัวเลข เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 16 เลขก็จะออกแล้ว โทรหาอาจารย์กะ อาจารย์ก็เป็นจั่งใดเนาะช่วงนี้ สงสัยก็สิว่าเมื่อยการเมื่อยงานอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานนำเนาะ อาจารย์ก็ได้ เอ้า อาจารย์ก็อยู่ในสายแล้วเนาะค่ะ มาฟังเสียงจริงจากปากของอาจารย์เซียนขาว่า วันงานได้ตัวเลขตัวใด เลขธูปเป็นตัวใด ชัดเจนจากปากเนาะค่ะ เอา บัดนี้ก็ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่าน ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีกันนะครับ เนาะ วัน
ค่ะ
ที่ 14 วันวาเลนไทน์ วันแห่งรักก็ได้ผ่านมาแล้ว ก็ขอให้มีความรักต่อกัน เพราะว่าเรื่องใดๆ ก็ที่ปล่อยวางก็ปล่อยได้ก็ปล่อยไป ขอให้มีแต่ความรักต่อกัน เอา มื้อนี้ก็สิมาอธิบายเรื่องทำพิธีขอตัวเลขจากปู่เพชรเงินในวันที่ 13 ที่ผ่านมา ก็ให้เป็นแนวทางนะครับเด้อ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมขอจากปู่เพชรเงินนี่ ก็ FC เพิ่นก็ได้อนุโมทนาบุญมาแต่ละครั้งนี่ก็บ่แม่นน้อยคน ก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกท่านที่ยังศรัทธาปู่และตัวผมเอง ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ สำหรับวันนี้จะมาพูดถึงว่าทำพิธีในมื้อวันที่ 13 ที่ผ่านมาเป็นจั่งใด สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับ ก็พอสิรู้แล้วว่าตัวเลขผมก็ได้ส่งให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เพราะว่าผมก็ได้ส่งให้ประมาณบ่ายกว่าๆ 4 โมงแลงนี่แหละ เพราะว่าผมก็ติดธุระหลายๆ อย่าง ทั้งเก็บของที่ไหว้ปู่ แม่นบ่พี่โจ เพราะว่าเวลาขอ มันขอหลายคนเด้
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเมี้ยนแต่เจ้าของบ้านเด้ สองคนกับเมียเด้
เก็บกันสองคนเด้อาจารย์ ทั่วสิแล้วเด้
ครับ เออ มันก็ได้สองคนเด้ครับ ส่วนสิแล้ว มันบ่แม่นน้อยๆ อย่างเนาะ เพิ่นก็ต้องทำความสะอาด เก็บนั่นเก็บนี่ก็บ่ว่ากันครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนำเอฟซีทุกคน เรื่องเก็บเรื่องเมี้ยนผมก็เก็บเองก็บ่ได้ว่ากัน แต่ว่าสำหรับงวดนี้ผมฝัน เอาฟังความฝันผมก่อนนะ จั่งค่อยไปโยง
ค่ะ
เว้าเรื่องในพิธี เดี๋ยวสิได้เข้าใจ หลังจากปู่ให้งวดที่ผ่านมาน่ะคือ 722 ถือว่ามันหลุด ถือว่าหลุดนะครับ แต่คนที่เอาเป็นก็บ่เป็นหยัง ผมก็บ่ได้ว่า แต่สำหรับผมแล้วหลุด เพราะว่ามันก็สุดวิสัยอีหลี คัน 00 นี่ ผมก็ต้องยอมรับกันทุกคน ไม่ว่าคนที่เพิ่นให้ทุกสำนัก เพิ่นก็อยากให้คนมีโชคมีชัยหมด แต่ว่าเลขมันออกในลักษณะนี้ เฮาก็ต้องยอมรับกันครับ
เอ้า
ก็บ่ได้ว่าเพิ่น
เอฟซีก็ยังว่าอันนั้น 722 กับ 700 นั่นเด้ เพิ่นว่า
ครับ ก็อันนั้นก็แล้วแต่บารมีเพิ่นเด้อ แต่ว่าบัดนี้ เขาก็ยอมรับหลุด คนเอาเป็นก็ได้ แต่ว่างวดนี้ ก่อนที่ผมจะทำพิธีนะครับ หลังวันที่ 1 หวยออกแล้ว ผมนอน ผมฝันว่าปู่นี่มาเขียนเลขให้เมียผมเด้ พี่โจ
ค่ะ
ให้พาเมียไปซื้อเลข ผมพาไปแล้ว แต่เมียลักหนี คนที่ขายเลขเขาก็เลยว่า คันเมียบ่มา เจ้าซื้อตัวนี้ก่อนก็ได้ ซื้อตัวใดครับ ซื้อ 02 กับ 50 ว่าซั่นว่า อันนี้บ่ต้องเขียนลงเด้อ คันผู้ใดฟังผม เอา ให้ซื้อ 20 กับ 50 ผมก็เลยว่า เอ๊ะ 20 กับ 50 ผมคือบ่มักแท้ หลังจากคืนนั้นมา ผมตื่นแล้ว ผมมาฝันอีก ฝันว่าคนที่บอกผมตื่นแหละ คันบ่มัก มาเขียนเลขใส่ตอไม้ให้ผม เขียนตัวเดียวเลยครับ เขียน เขาตัดต้นไม้ออกแล้วมันสิเป็นกลมๆนะ เขาเขียนไว้ในหั้นนะ 63 ครับ เขาเขียนไว้ในหั้นเด้อครับเด้อ อันนี้คือความฝันก่อนวันบวงสรวง บ่แม่นบอกเลขกันเด้ อันนี้บอกความฝันให้กันฟังก่อน มี 63 ที่ผมบอก เคยบอกพี่โจฟังเนาะ
ค่ะ
แต่ต่องวดเนาะ เอา อันนี้ก็คือความฝัน ผู้ใดมักก็ไปจับเอา แต่ว่าผมบ่ทันได้เว้าเรื่องเลขในพิธีเด้อ บาดนี้ผมสิเว้าเรื่องเลขในพิธี บาด หลังจากได้วันทำการขอเลขจากปู่เพชรเงิน ก็คือวันที่ 13 ปู่ก็มาขอให้ ก็เป็นที่ลุล่วงไปแล้ว ผมก็สบายใจจนฮอดมื้อนี้ เลขทำพิธีเด้อ เอฟซีเด้อ เลขธูป ฟังดีๆนะครับ เลขธูปของปู่เพชรเงินจุด งวดนี้ผมไม่ได้จุดเองนะครับ ปู่เพิ่นจุดให้ แต่ผมบ่ได้บอกว่าปู่ใดหรอกครับ ปู่จุดให้ซะนี่ ปู่ที่มาทำการขอให้ผมเนี่ย คือเป็นคนจุดเลย แล้วเพิ่นจุดได้ก็คือ 115 จดไว้เด้อโจ 115
ค่ะ
อันนี้คือเลขธูปเด้อครับเด้อ แต่ที่ผ่านมาเลข 11 มันเป็นอีหยัง มันสามารถเป็นอีหยังได้ ให้พลิกเอาเด้อครับเด้อ เป็น 7 ได้บ่ เป็นอีหยังอีกนี่นะครับนะ บัดนี้ผมสิเว้ารายละเอียด เป็นหยังผมคือส่งเข้าในกลุ่มไลน์ว่า 1 บวก 1 เท่ากับ 2 อันนี้ผมจะเว้าให้ ถ้าผู้ใดเข้ามาฟังในคลิปนี้ สิบ่ได้โทรมาถามผมว่า เอ๊ะ คืออาจารย์ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ คือเป็นจังซี่ลักษณะนี้ เข้ามาฟังในคลิปเด้อครับ พี่โจก็สิปล่อยคลิปมื้อนี้แหละ ให้ได้เข้าใจกัน ปู่บอกผมว่า 1 บวก 1 ได้ 2 บ่ต้องไปซื้อ 115 ให้ซื้อ 25 หรือ 75 ครับ มันทดแทนกันได้แล้วว่า แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบ 125 หรือ 75 นี่ ก็ซื้อตามเลขธูปเลยเด้อ พิจารณาเอา อันนี้พี่โจเข้าใจไปนี่ว่า 1 บวก 1 เท่ากับ 2 ให้ซื้อ 25 หรือ 75 เด้อนี่พี่โจเด้อ
ค่ะ
อันนี้เอฟซีเพิ่นฟังแล้วเพิ่นสิเข้าใจแล้วข้อนี้ บัดนี้เลขปู่เขียนให้มีบนกับล่างนะครับ คือเลขปู่เขียนให้ก็คือ 805 นะครับ 805 เลขล่างก็คือ 43 ครับ เหมือนกับใบบอกบุญเลยที่ผมบอกว่าเป็นปริศนา ผมลงคลิปก่อน ผมบอกว่าเอาไว้นั่นแหละ พอดีบอกบุญไป 43 แต่ปู่มาเขียนให้ก็ 43 อันนี้มันเป็นปาฏิหาริย์เลยเด้พี่โจเข้าใจว่า
แม่นค่ะ
มันก็เลข 3 มันออกนะครับ ผมเคยให้ออกตรงๆครับ คือ 43 แล้วทุกคนถ้าติดตามผมมากับปู่เพชรเงินนี่ ผมก็เคยให้เลขตัวนี้แตกสามตัวมาแล้วครับ คือ 805 แม่นบ่พี่โจ
ค่ะ เลขบอกบุญคือ 43 แม่นบ่อาจารย์
43 กับ 19 19 นี่คือบ้านเลขที่ผมซื้อดอก ผู้ใดมักก็จัด บ่มักก็บ่ต้องไปซื้อ แต่เลขปู่นี่บ่มีหลายตัวเด้อครับเด้อ มีเลขธูปกับเลขในพิธี เลขในพิธีก็คือ 80 และ 3 เลขธูปก็คือตามเห็นนะครับ แต่ว่าผมจะพูดให้ฟังว่าเลข 805 นี่ มันเคยออกตรงๆนะครับ คือ 805 ผมเคยปล่อยไป ผมก็บ่อยากเว้าเรื่องเก่า แต่ผมว่ามันเคยออกไป ผมให้เคยออกแตกสามตัวมาแล้ว แล้วก็ 43 ผมก็เคยให้ออกตรงๆแล้วแม่นบ่พี่โจ 43 นี่
จ้ะ
ผมก็เคยให้ 43 นี่ ระวังให้ดีเด้อครับเด้อ บัดนี้หลังจากได้ตัวเลขแล้ว คืนวันที่ขอนะครับเนาะ ผมฝันได้บัดนี้เด้อ วันที่ขอนี่ ผมฝันว่ามีผู้เฒ่าให้ผมไปซื้อลอตเตอรี่ แต่ให้ไปซื้ออยู่บ้านเลขที่ 61 ให้ซื้อแค่เลข 805 ตัวเดียวครับ ส่ำนี้แหละครับ ถือว่าดีมาก ในความฝันเพิ่นก็ยังไปซื้อเลข 805 มื้อนี้อัดคลิปเสร็จแล้ว ผมจะได้เดินทางไปที่วังสะพุง ผมจะไปซื้อตามที่ความฝันผมเด้อ เอฟซี ก็หลังจากลงคลิปให้พี่โจแล้ว ผมก็สิได้เดินทางไปซื้อเลขอยู่วังสะพุง คือลอตเตอรี่ เพราะว่าผมฝันผมก็เลยอยากไปซื้อ แต่เอาจริงๆ แล้ว มื้อนี้เลขปู่ เลขธูปก็มีประมาณนี้เด้อครับเด้อ บ่หลายครับ เลขปู่ให้งวดนี้บ่หลาย เฮาก็พิจารณาเอา คือตั้งผมอธิบายให้ฟังมื้อนึงแหละ สำหรับคนที่รอคอยว่าอยากฟังเสียงอาจารย์ว่ามาอธิบายตัวเลขที่ส่งให้ ก็เข้ามาฟังมื้อนี้ก็สิได้เข้าใจเนาะครับเนาะ ว่า เอ๊ะ เพิ่นคือให้มาจังซี่ อันนั้นครับ ผมอธิบายให้ฟังแล้วเด้อ เอา พี่โจสรุปให้เพิ่นเบิ่งบัด
ค่ะ ก็ตามนี้เนาะค่ะ เอฟซี อาจารย์ก็ได้เว้ารายละเอียดแล้วค่ะ ในพิธีของวันที่ 13 ที่ผ่านมา แต่ว่าเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปที่ได้วันนั้นก็คือ 115 เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะโชว์เลขธูปให้อยู่หน้าปกอีกรอบนึงเนาะค่ะ เป็นธูปของจริงเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อ จะละ โทรศัพท์อีกเครื่องนึง เนี่ย เลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปที่ธูปจริงๆ เนาะค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ เนี่ย นี่ค่ะ นี่คือเลขธูปเนาะค่ะ ก็คือ 115 เนาะค่ะ อันนี้ของจริงที่จุดแล้วก็อาจารย์ถ่ายส่งมาให้แอดเนาะค่ะ ก็คือ 115 หรือถ้างวดก่อนนั่นก็คือ 119 เอ้ย หยังเนาะ 119 เนาะ งวดนั้นจุดธูปได้ 119 ปรากฏว่าออก 779 บัดนี้ได้ 115 สิเป็น 775 หรือเปล่าเนาะ อันนี้เฮาก็พิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟซีเด้อ นี่ คือความชัดเจนเนาะค่ะ ของจริง ของจริงนี่ค่ะ เบิ่งนี่ เลขธูปเนาะ เนี่ย 115 อย่าลืม 775 นำเด้อ เอฟซีเด้อ แล้วก็งวดที่ ศูนย์ อิหยังก่อ อิหยังก่อเนาะ 227 งวดนั้นเลขธูป 227 ออก 700 ว่าซั่น เพิ่นว่า 22 เอา 00 นำว่าซั่น เอฟซีว่า อันนี้ย้อนหลัง พูดย้อนหลังเนาะค่ะ สองงวดเพื่อเปรียบเทียบกับเลขธูปของวันนี้ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เอา
เอา วันนี้ผมสิเว้าฟัง
ค่ะ
พี่โจ ค่ะ เดี๋ยวผมสิขอเว้าอีก คัดอีกหน่อยหนึ่งว่า
ค่ะ
เลขธูปเพิ่นเคยให้ หรือเพิ่นเคยให้แบบใดก็พิจารณาเบิ่ง จั่งงวดก่อนเพิ่น 722 มันก็ยังเป็น 700 119 มันก็ยังเป็น 779 ได้ อันนี้เฮาก็สามารถพลิกแพลงได้ อันงวดนี้ 115 อาจสิเป็น 775 บ่ หรือสิเป็น 1 บวก 1 เท่ากับ 2 บ่ 25 บ่ อันนี้ผมอธิบายไปแล้วเนาะ
จ้ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเลขนี่ของปู่งวดนี้บ่มีหลายเด้อครับเด้อ FC ผมจะสรุปให้ตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก่อนสิได้จากกัน ก็คือเลขธูปในวันทำพิธีคือวันที่ 13 ก็คือ 115 นะครับ 115 นะครับ เลขปู่ลงเขียนให้ ก็คือ 805 บนนะครับ หรือก็บ่รู้ว่าบนว่าล่างดอกครับ แต่ว่าเพิ่นเขียนให้สามตัว สามตัวมันอาจจะเป็นบนก็ได้ หรือเป็นล่างก็ได้ ตัดเลนจั่งซี้ได้ครับเด้อ อวยหัวเอา หรือสลับเอา สามตัวเพิ่นเขียนให้ 805 แต่ว่าเลขสองตัวน่ะ เพิ่นเขียนให้คือ 43 นะครับ อันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เลขบ่หลายเด้อครับเด้อ อย่าสว่า โอ้ย คือหลายแท้ เอาจริงเลขไม่เยอะครับ คันผู้ใดบ่มักเลขธูปก็สามารถเล่นที่เพิ่น พี่โจให้เบิ่งมื้อนี้ก็ได้ คือ 805 กับ 43 นะพี่โจเนาะ
จ้ะ
มันก็มีแค่นี้ครับ เอา สุดท้ายนี่ คันจังใดจังหนึ่ง คันมื้อเย็นนี้ หรือว่าคืนนี้ ถ้าผมฝันดี ผมก็สิลงคลิปตอนเช้าให้เบิ่ง คันบ่ฝันดีก็สิแจ้งอีกทีหนึ่ง หรือว่าฝันดีหรือจังใดก็สิได้บอกกัน แต่มื้อนี้ก็ให้ผู้ที่รอคอยตัวเลขปู่เพชรเงินนะครับ ได้ยินแล้ว คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์หรือไม่ได้อยู่ในกลุ่มของพี่โจ ก็เข้ามาเบิ่งยูทูบแล้วก็ไปซื้อเด้อครับเด้อ หาเจียมันมีโชคร่วมกันนี่ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังดอกครับ ก็กดไลค์กดติดตามไว้ให้พี่โจได้เพิ่นได้มีกำลังใจเด้อครับเด้อ คนที่เข้ามาแล้วก็สามารถคอมเมนต์ให้เปิดช่องทางของพี่โจให้คนได้เบิ่งหลายๆขึ้น ให้เฮาได้ติดตามปู่เพชรเงินไปเรื่อยๆ เพราะว่าหาเจียมเลขเข้า คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก็สิถือว่าเป็นช่องทางให้คนได้รู้จักปู่เพชรเงินขึ้นหลายๆ ก็งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และร่วมอนุโมทนาบุญมาครั้งนี้ก็ขอให้มีโชค ใส่พรุ่งนี้คือวันที่ 16 กุมภาเป็นวันแห่งความรัก ก็ขอให้ทุกคนสมหวังมีความรัก ให้พ้อแต่กัลยาณมิตรที่ดีเด้อครับเด้อ ให้ทุกคน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนตลอดปี 2568 กับผมเซียนขาก็บ่มีหยัง ก็มีแต่ตัวเลขมาบอกเอฟซีทุกคน ก็ให้มีโชค ก็สุดท้ายนี้ก็จะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ และขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับพี่โจครับ สวัสดีครับเอฟซีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ กราบขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ ก็มาพูดมาบอกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่เป็นจังใดเนาะค่ะ เอาอีกรอบนึงแล้วค่ะ ปู่เขียนให้ ที่ปู่เขียนให้ในวันทำพิธีก็คือ 805 เนาะค่ะ แล้วก็ 43 ซึ่งตรงกับเลขบอกบุญเนาะค่ะ 805 กับ 43 ที่ปู่เขียนให้ ฟังเด้อ เอฟซีเด้อ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งคุยกันเนาะค่ะ 805 คือปู่เขียนให้ แล้วก็เลข 43 เนาะค่ะ เลขล่างก็คือ 43 อันนี้เพิ่นเขียนให้ 805 กับ 43 ก็คือเลข 3 ตัวกับ 2 ตัว วันทำพิธีในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วก็ 19 นี่คือบ้านเลขที่ของอาจารย์ก็คือ 19 แล้วก็ตรงกับความฝันของอาจารย์เซียนขาที่บอกว่าฝันแต่ต่องวด อาจารย์สิไปซื้อเลข ให้ไปซื้อบ้านเลขที่ 16 เนาะค่ะ อันนี้บ่ได้เขียนให้เด้อค่ะ ที่ความฝันของอาจารย์นี่ไม่ได้เขียนลง เดี๋ยวสิหาว่า โอ้ เลขคือหลายแท้ จังซั่นจังซี่เนาะค่ะ ก็ฟังแล้วก็คิดตามเอาเนาะค่ะ อาจารย์ฝันไปซื้อเลขบ้านเลขที่ 19 ซื้อเลข 805 เลขตัวเนี้ย ฝันก่อนที่วันทำพิธี ฝันก่อนที่หลวงปู่จะนิมนต์หลวงปู่มาทำพิธีวันที่ 13 คือฝันก่อนหลายวันแล้ว อาจารย์ก็เว้าให้แอดฟังหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ตัวนี้ ส่วนเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปก็คือ 115 ของจริงก็ให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ก็อย่าลืม 775 นำเนาะค่ะ เพราะว่างวดนั้นให้ 119 ออก 779 งวดนั้นอีกล่าสุดเนี่ยก็คือให้ 002 เลขธูปหรือ 200 ออก โอ้ย บ่แม่น พูดผิด โอ้ย ขออภัย เลขธูปล่าสุดก็คือ 22 หยังก่อ 227 เลขธูปคือ 227 หรือ 722 ปรากฏว่าเลขออกมื้อนั่นก็คือ 700 นะคะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูเนาะ แล้วก็แนวทางความฝันของอาจารย์ แล้วก็ฝันดีเนาะค่ะ อาจารย์ก็ฝันดีมากๆ เนาะ 1551 อ่ะ ก็บ่แน่เด้ค่ะ อย่าถิ่มเด้อ เอฟซี 1551 เพราะว่าเพิ่นให้ 115 เฮาก็ติด 1551 นำแน่เนาะ สิมาเบิ้ลอีกบ่ คันเบิ้ลก็ โอ้ย มาโลดเนาะ ยังซื้อง่าย เบิ้ลๆ ก็ได้ เอ้า 11 ก็ออกโลด คันสิออก 11 หรือ 77 ก็ได้ <laughs> อันนี้แอดพูดเล่นเนาะค่ะ พูดหยอกเอฟซี ตามแนวทางความฝัน แต่ว่าฝันตั้งแต่ต่องวดของอาจารย์ก็น่าสนใจคือกันเนาะ แต่ต่องวดเลย มีเลข 02 ตัวหนึ่งที่แอดจำได้ เอา จำได้เท่านั้นล่ะค่ะ ผู้ใดฟังบ่ทันเนาะค่ะ กลับไปฟังใหม่ตั้งแต่ที่อาจารย์พูดแต่ต้นก็ได้เนาะค่ะ ฟังบ่ทัน รีกลับไปค่ะ รีกลับไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ฟังมาเรื่อยๆ อย่าข้ามเด้อค่ะ อย่าข้าม เพราะว่าฝันบางช็อตบางตอนของอาจารย์ก็น่าสนใจคือกันเนาะค่ะ เลขความฝันมาตรงกับเลขที่ปู่เขียนให้ อันนี้ก็อย่าลืมคือกันเนาะ เอฟซี ก็ขอกราบขอบคุณเอฟซีหลายๆ เนาะค่ะ ที่รออาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ รอแต่อาจารย์เซียนขา โอ้ย อาจารย์นี่จะแม่นเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ เว้าอีหยังก็น่าฟังเนาะค่ะ เอฟซีก็รออยากฟังเสียงจริง พูดจริงจากอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ใครกดไลค์กดแชร์ให้ ให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหน ก็ให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกๆ ท่านทุกๆ คน พรุ่งนี้บ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็น ขอให้โชคดีกับแนวทางของปู่เพชรเงินนาคราชย่าโกมินทร์ รวยรวยรวยค่ะ ให้เข้าเด้อปู่เด้อย่าเด้อ จังใดก็ได้ งวดนี้ เข้าแตกสามโตโลดเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
วีรการกราบไหว้ นาคาไทยแก่นบวร ปารภเขตโขงอำมาตย์มวลหมู่เสนา มยุรวงศ์พงศาก็ยินดีดาบบอก ขอจอมเจ้าทรงพระเจริญแน่โถน
ย่าแก้วมณี สัตตนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นมาเป็นองค์ที่สาม พี่น้องเอ้ย ลูกแก้วคือหลายครับแท้ มาเชิญมานี่มา ช่วยกันเอาเงินขึ้นมาให้ผู้ที่ถือรางวัลที่หนึ่งนะ